เวลาล้มลุกคลุกคลานอดอาหารดีมากสติสตังไม่มีต้องอดอาหารสติปรากฏขึ้นมาเราไม่ได้บอกว่าเป็นคำสั่งไม่ได้บอกว่าเป็นคำสอน บอกว่าเป็นคำบอกเล่าเรื่องราวธรรมดาเราว่าการภาวนาต้องสังเกตสิ่งเกี่ยวข้องเฉพาะอย่างยิ่งการขบการฉันเป็นสำคัญและการนอนสำหรับเราเองเราทางอาหารอดอาหารนี่ถูกความเพียรของเรานี่ถูกอย่างจังๆไม่สงสัยอาหารนี่สำคัญมากพอไปหล่อเลี้ยงร่างกายร่างกายมีกำลังแล้วก็ทับจิตใจสติ ปัญญาก้าวไม่ออกฟังเสียงครูบาอาจารย์ให้ดีที่ท่านแนะยังไงยังไงห้อยจับเอาไว้จับเอาไว้ แล้วปฏิบัติตามนั้นตามนั้นนะเราจะมีความผาสุกร่มเย็นไปโดยลำดับนะการกินเนี่ยสำคัญมากนะ คือการกินอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายร่างกายกับใจมันติดพันกันอยู่ มันก็ทบกระเทือนกันง่ายๆสมมติว่า เราฉันอิ่มมาก นี่ ทำนอนจมนั่น ความอิ่มมากความสุขในการอิ่มมากนี่ทับความสุขในธรรมจากความเพียรก้าวไม่ออก จึงต้องได้สังเกตตลอดเวลา ส่วนมากพระกรรมฐานที่ท่านมุ่งต่อธรรมจริงและรู้วิธีการดำเนินมาแล้วจากครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ท่านมักจะ ดัดอยู่ตลอดเวลาเรื่องอาหารนี่ท่านจะไม่ฉันให้อิ่มแล้ว ลดลง ลดลงถึงจะฉันมากก็มีส่วนลดอยู่ตลอด แล้วจากนั้นก็ลดลงไปเรื่อยๆ <coughs> ทดสอบตลอด เวลาภาวนาเป็นยังไงยังไงนี่ผู้ปฏิบัติต้องสังเกต เพราะอาหารนี่สำคัญมากนะ พอไปหล่อเลี้ยงร่างกายร่างกายมีกำลังแล้วก็ทับจิตใจสติ ปัญญาก้าวไม่ออกเรียกว่าความเพียรก้าวไม่ออก อันนี้ทับ แล้วตัวสำคัญก็คือว่า ราคะตัณหาจะเกิดจากตัวนี้ตัวนี้แล้วการส่งเสริม ไม่ได้เกิดด้วยเป็นทางอวัยวะนะมันยิบยับในจิตก็รู้แล้วก็เราจะฆ่ามันอยู่นี่ มันแสดงขึ้นมามากน้อยก็ถือว่าเป็นพิษภัยนั่น เพราะฉะนั้นจึงต้อง บังคับบัญชากันด้วยวิธีการต่างๆที่จะฝึกอบรมตัวเองให้ดี ให้ทำเหนืออยู่ตลอดเหนือตลอดใช่ให้อาหารเหนือไม่ได้นะ นี่เราอันนี้ก็เรียกว่าเรานี่เอามาอย่างโชคโชนแล้ว เพราะบรรดาพระทั้งหลายเนี่ยที่เรา ที่มาอยู่กับเรานี่มักจะไปทางนี้ซะมากนะ นี่แหละจริตนิสัยของคนเรามันจะมาอยู่ที่นี่แหละอยู่ร่างกาย เกี่ยวกับเรื่องอาหาร พระท่านจึงมักจะอดอาหารอยู่เสมอแม้จะมาฉันก็ไม่ให้พอ พอภาวนาสะดวกแล้วก้าวก้าวก้าว ที่จะให้ฉันในน้ำสลานรู้สึกจะไม่ค่อยมีแล้วสำหรับวันนี้นะ ให้ ฉันแบบธรรมดาธรรมดาเลยรู้สึกจะไม่มีรสอยู่ตลอดตลอดไม่มากก็น้อย แต่เพราะอันนี้มันรู้ในทางภาวนา นี่เราสอนหมู่เพื่อนเราไม่ได้บอกว่าเป็นคำสั่งไม่ได้บอกว่าเป็นคำสอน บอกว่าเป็นคำบอกเล่าเรื่องราวธรรมดาเราว่างั้นเพราะนี้ท่าน ก็ไม่แสดงไว้ ในธุดงค์13แต่มีอยู่ในอุปธิขา ก็เป็นความถูกต้องโดยธรรมเหมือนกัน อันนี้เรามันก็ขึ้นอยู่กับจริตนิสัยอีกด้วย บางคนอดอาหารผ่อนอาหารดีบางคนอดนอนดี บางคนอยู่ในไปธุดงค์ข้อใดข้อหนึ่งดีดีไว้อย่างนั้น ทีนี้ ส่วน อดอาหารนี่รู้สึกจะถูกมากนะ เท่าที่นั่น อันนี้ไม่มีในธุดงค์13แต่มีอยู่ในบุพสิกขาเนี่ยก็อย่างนั้นก็ทำพระพุทธเจ้าเดียวกันใช่ไหมจะมีอยู่ที่ไหนก็คือธรรมนั่นเองนะ แล้วเวลา เราสอนหมู่เพื่อนบอกว่าอันนี้ให้สังเกตการปฏิบัติของตัวเอง การภาวนาต้องสังเกตสิ่งเกี่ยวข้องเฉพาะอย่างยิ่งการขบการฉันเป็นสำคัญและการนอนนี่อันหนึ่งอันดับที่สองคือการนอนถ้านอนมากทับนั่น นอนน้อยนอนน้อย แต่ไม่ถึงกับว่ามัน ถ้านอนน้อยด้วยการอดอาหารไปพร้อมกันนี้คือมันเป็นไปด้วยกันนะ ที่อดอาหารไปตั้ง 2-3 วันขึ้นไปแล้วนะความง่วงเหงานอนถึง3 วันแล้วความง่วงเหงานอนอยากจะพูดว่าไม่มีนะ จะอยู่ตลอดรุ่งก็ได้นั่งเที่ยงตรงเลย สติดีตลอดความง่วงเหงาไม่มารบกวนนั่น แล้วถ้าฉันมากความง่วงเหงามากนอนมากขี้เกียจมากนี่มีแต่มากมากด้วยกัน ทางกิเลสอยู่นั้นหมดนี่ นี่เราก็สอนหมู่เพื่อนว่าจริตนิสัยของใครเป็นยังไงก็ ให้สังเกตนิสัยของตัวเองเช่นอย่างที่ว่าอดนอนผ่อนอาหารหรือนอนน้อยนอนมากเป็นยังไงให้สังเกตดู เอาความเพียรเป็นบาทฐานไว้เสมอเลยว่าอะไรมากระทบความเพียรเพื่อความเสียหายอย่าให้ตัดออกตัดออกสำหรับเราเอง เราทางอาหารอดทางอาหารนี่ ถูกความเพียรของเรานี่ถูกอย่างจังๆไม่สงสัย ทีนี้การภาวนาทางอาหารนี่ดีมากเราสำหรับเราเอง อดนอน นี่ไม่ต้องอดแหละถ้าลงได้อดอาหารแล้วไม่ต้องฝึกในการอดนอน วันแรก ก็เราฉันแล้วกลางคืนมันก็ต้องมีง่วงธรรมดาพอวันที่สองมาลดลงวันที่สามหายไปเลย วันที่สี่ที่ห้าไม่ต้องพูด นอนนี่รู้สึกจะไม่เลย2 ชั่วโมงทั้งที่เรา ร่างกายหนุ่มน้อยอยู่นะ นอนธรรมดาตั้งหลายชั่วโมงตั้ง 4-5 ชั่วโมงพอดีวันนึง อันนี้มันนอน พออดอาหารแล้วนอนอย่างมากหรือมันไม่เลย2 ชั่วโมงก็มันพอของมันเองนะพอเองพอเอง เนี่ยการนอนคือไม่ง่วงกับการอดอาหารเข้ากันได้สนิทแล้วก็สอนหมู่เพื่อน เรื่องอดอาหารนี่ดีทุกขั้นนะ ไม่มีที่ต้องติได้ เวลาล้มลุกคลุกคลานอดอาหารดีมากตีกันอย่างหนักเลย ล้มลุกคลุกคลานสติสตังไม่มีต้องอดอาหารสติปรากฏขึ้นมานั่น นี่แหละจากนั้นพอได้หลักได้เกณฑ์ อดอาหารมากเท่าไหร่ถ้าพูดถึงเรื่องสมาธินี่กันแน่วเลยนั่น เพราะมันละเอียดจิตละเอียดธาตุละเอียดจิตละเอียดออกทางด้านปัญญายิ่งคล่องตัวนี่จึงเรียกว่า ไม่มีเสียการอดอาหารไม่มีเสีย แต่อันนี้เป็นเรื่องของเจ้าของเจ้าผ่อนหนักผ่อนเบาเองในธรรมขั้นใดกับความเพียรขั้นใดกับอาหารเหล่านี้จะประกอบกันพอประมาณก็ต้องเป็นผู้สังเกตเองแต่รวมแล้วเรียกว่าอดอาหารนี่ถูกทุกขั้นสำหรับนิสัยของผู้ที่ถูกนะ อย่างเรานี่พูดยันตัวได้เลย ไม่มีที่ต้องติ ถ้าลงว่าอดอาหารแล้วความเพียร ดีทุกขั้นสมาธิก็ดี ปัญญาก็ดี แต่ทางขั้นปัญญา เราจะอดมากๆซะจริงๆไม่ก็ไม่เหมาะเนี่ยเราก็รู้เองนะเพราะปัญญานี่เป็นข้าวเป็นขั้นที่ก้าวเดินอยู่ตลอดเวลาแล้วเป็นแต่เพียงว่าเราผ่อนให้มันเล็กน้อยผ่อนมากกว่านั้นไม่ได้เพราะปัญญามันพุ่งของมันอยู่แล้ว แล้วก็ไปเรื่อยเรื่อย นี่เราสังเกตอย่างนี้ที่นักความเพียรนักประกอบความเพียรต้องสังเกตไม่สังเกตไม่ได้นะ นี่สติกับปัญญาจึงบอกแล้วว่ายันตลอดนะ ภาคอันนี้ไม่ได้สติเป็นพื้นฐานปัญญาก้าวเดินเป็นระยะระยะระยะสติต้องเป็นพื้นฐาน เวลามันตั้ง มันตั้งมันล้มก็ต้องพื้นฐานด้วยการตั้งถ้ามันเป็นสติปัญญาอัตโนมัติแล้วไม่ตั้งมันก็เป็นการปฏิบัติจึงลำบากอยู่ที่ความสังเกตถ้าไม่สังเกตไม่ได้ผลเท่าที่ควร ถ้าสังเกตแล้วจะเป็น ความเหมาะสมต่อไปประกอบกับฟังเสียงครูบาอาจารย์ให้ดีที่ท่านแนะยังไงยังไงห้อยจับเอาไว้จับเอาไว้ แล้วปฏิบัติตามนั้นตามนั้นนะเราจะมีความผาสุกร่มเย็นไปโดยลำดับ